วิธีดูลายมือผสมใบหน้าหรือโง่เฮงเนี่ย นะครับ หนึ่งนะครับเราต้องดูแบบการเดินแบบสง่าผ่าเผยเอวองค์รูปร่างห้าส่วนหรือโง่เฮงก็คือห้า นะครับถ้ามองไกลๆเห็นตรงนี้มันแวบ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 ตรงนี้ก็มันนะฮะเขา ถ้าเป็นคนผิวขาวนี่จะมันเลี่ยมเลยนะครับนี่คือ เขาจะต้องมีเส้นเดินทางตรงนี้มากมายทีเดียวนะฮะ ตรงเนินจันทร์เนี่ยฮะจะมีเส้นเดินทางลากลงเพราะว่าคนที่มีหน้าผากมันเงาตรงสองข้างเนี่ย คนนั้นเดินทางไม่อยู่กับที่ทำงานไซไลน์เดินออกจากบ้านไปไกล บางทีไปถึงต่างประเทศ นะฮะบางทีก็เดินไปนู่นไปนี่ครับอันนี้ถ้าเราดูใบหน้าคนเป็นหรือดูโง่เฮงเป็นนะฮะเราชนะไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราสามารถ รู้เลยนะฮะเออตรงนี้มันเงาเป็นเลี่ยมแวบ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 เนี่ย เส้นเดินทางต้องมีเยอะนะฮะ อันนี้ผมพิสูจน์มาแล้วนะฮะ ผมเรียนโง่เฮงเมื่อเมื่อประมาณปีสี่สิบ สี่สองหรือสี่สิบเนี่ยแหละครับจำไม่ได้ นะฮะก็คือจริงๆแล้วเราเป็นน้อยครับ ใช้ได้น้อยแต่อาศัยประสบการณ์จากคนมาดูลายมือกับผมมากมายเป็นแสนคน เราดูบ่อยๆดูบ่อยๆครับ เราก็จะได้ประสบการณ์ตรงนั้นแม่นกว่าเราไปเรียน แต่ว่าครูบาอาจารย์ก็ได้มาจากครูบาอาจารย์ที่เขาชี้แนะมาให้ตอนแรกก่อนนะครับฉะนั้นเราต้องเคารพครูบาอาจารย์ โง่เฮงคืออาจารย์ประดิษฐ์ท่านเสียไปแล้วครับเพื่อนของอาจารย์เจษฎาคำไหล สอนตึกช้างเมื่อประมาณสักปีสี่หนึ่ง สี่สองหรือสี่สิบอะไรเนี้ยจำไม่ได้ นะครับอันนี้ดีมากเลยถ้าเราเอามาใช้กับลายมือนะเราสามารถวาดลายมือเล่นๆให้คนดูได้ครับคนที่เดินมานี่นะไม่เชื่อคุณคอยดูนะผมจะวาดเส้นหัวใจให้ดู ถ้าเห็นหน้าผากมันสองข้างเนี่ยเดินมา เรามองไกลๆเราต้องแอบดูนะอย่าไปบอกเขาว่าไหนดูดูงั้นที่ดูงี้ที่มันก็ไม่ถึงสมบูรณ์แบบครับ ต้องแอบดูเวลาเขาเดิน ต้องแอบดูเวลาเขาปฏิกิริยาเขานั่งเขาพูดเขาคุย นะฮะอันนี้คือการดูที่สมบูรณ์แบบนะฮะแล้วก็ดูเขาก้าวเขาเดิน นะรูปร่างเอวองค์แม้กระทั่งเส้นผมเนี่ยมันเงาดีไหมคิ้ว เป็นยังไงใบหู ถ้าเราดูง่ายๆแบบฉาบฉวยก็ดูใบหูผู้หญิงนะดูใบหูมีขอบหนาๆเป็นขอบกลมๆเนี่ย รวยได้นะถ้าไม่มีขอบถ้าใบหูบางเหมือนหูหนูข้างบนแหลมข้างล่างบางเงามองเห็นเนี่ยเหมือนจะทะลุเนี่ยอันนี้เดือดร้อนอยู่กับผู้ชายคนไหนผู้ชายคนนั้นเดือดร้อนนะ อ่าคนนี้ ดูเส้นหัวใจวาดให้ดูก่อนที่จะหงายมือมาเลยนะครับจะรู้เลยว่าเส้นหัวใจไม่ดี ความรักเสียหายมากๆครับ